<laughs> วันที่สิบห้ามิถุ
No hard feelings, guys, but
นาไม่ต้องคิดมากนะพวก แต่วันนี้มาเป็นงานของฉัน
this is my gig. Trust me, Nero.
เราเชื่อฉันสิ Nero
This one's gonna be a little too much for you.
ไอหมอนี่มันเกินมือนายไปหน่อยนะ สวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับและนี่คือ Devil May Cry ไฟ นั่นเองนะครับผม โอ้ยเราได้เราได้ได้เป็น Dante ด้วยเย้โอเคขอปรับแต่งหน่อยดิ Dante แม่งมีอะไรให้ปรับบ้างวะ โอเคมีโอ้โหหมื่นโอ้หมื่นหกไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง ปืนหง บาซูก้าหมวก โหยเหี้ยมึงดู skill มันแพงๆกันเลย อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อไอ้รถมอไซค์ นี่คืออะไรวะ โอ้ อ๋ออันนี้คือเราแปลงร่างเป็นปีศาจได้แล้วนะ แต่ว่าดูเหมือนเรายังไม่ค่อยได้แปลงนะฮะที่ใช้ใช้คือดาบ แล้วก็มอไซค์ ไดรอันนี้คืออะไรไดร อ๋อ กดถอยหลังแล้วไปข้างหน้า โอเคไปกดซื้อไว้ก่อนนะฮะ overdrive โอ้โหแม่งโคตรเจ๋งอันนี้เฮียกูซื้อเลย อันนี้ซอสซัฟเฟอร์นะกดค้างไว้แล้วปล่อยให้ดาบเรืองแสงโอ้โหแม่งโคตรเจ๋ง <laughs> ไม่รู้ skill เฮียกูเรียน กู กูเรียนรู้ไปก่อนละ อันนี้หมื่นหนึ่งอันนี้คืออะไรวะ อ๋อโอเคสานะติดไฟแจมเอาไว้เผาเผาศัตรูสานะติดไฟสามไม่คงไม่ต้องถึงไอ้ขนาดนั้นหรอกนะ แต่ไปไปลุยกันเลยนะฮะกับ Dante นะครับ ไม่ต้องรอช้าแล้วภารกิจที่สิบหกแล้วนะฮะโอ้โหแม่งพาแม่งไอตัวภารกิจเยอะจริงๆโอ้โห Rebellion นะฮะดาบมาตรฐานที่ใช้งานง่ายนะครับมีทางเลือกในการ combo ที่เหมาะสม โอเค โอเคไปนะ ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองชาร์จดาบหน่อยนะดูดิ โอ้ดาบโห ดาบมันโคตรเทพไป
All right.
เอาละ
This is the real deal. Full speed ahead.
เอาละ นี่คือของจริงสินะ เราต้องลงมาข้างล่างนะแต่ผมขอไล่เก็บ red orb ก่อน มาแล้วนะ red orb ฉันคงไม่ต้องเก็บสินะโอ้โหมันเยอะ โอเคฉันอยากได้ red orb เว้ยส่ง red orb มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ โอ้โหแม่งไป ลุงกูแบบแบบแบบค่อยๆเดินลงก็ได้นะครับเพื่อเอา red orb ไอ้เหี้ยห่วงของโอ้โหลงมาข้างล่างเลยนะครับ กูมาแล้ว เย่ อะไรอะ ตกใจโอ้โหแม่งคิดว่ามันมีตัวอะไรโผล่มาเมื่อกี้นั่งไงไม่ขาดคำ มานี่ไอ้เหี้ยอัศวิน ต้องมานี่ เอ้ย เออมาดิ เออหลบหลบ มาดิครับ นี่ ต่อยต่อยเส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 ย นี่นี่ นี่นี่ไงร่างแรงร่างแรงมาดิครับ เอ้ยเอ้ย นี่ไงติ้ม ติ้มติ้มโอ้โหแม่งดาบ มานี่มา นี่โอ้โหโอ้โหแม่งโคตรสวย มาดิครับนี่เป็นอัดอ้าวนี่เป็นอัศวินแล้วมึงไงฮะแทงเข้าไปโอเค เฮ้ยนี่ไงหลบหลบหลบเอ้ยหลบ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  เออ เออมาดิครับ เออหลบหลบหลบ เออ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 ลบเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลรถใส่นี่ไงเล่าไปกินเอ้ยอ่ะ โอ้ยร้อนร้อน มาดิครับโอ้โหโหเพลงดาบอัศวินมาอีกแล้วโดนลบอ๋อไม่โดน เออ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 นี่ไงเพลงดาบอัศวินเหรอไอ้สัตว์นี่ไงกูเพลงดาบปีศาจ สับสับสับเข้าไปสับสับสับ สับเฮ้ยเป็นอัศวินแล้วเป็นไงเฮ้ยโดนลบ เออเออเออ เออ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 เบิร์นเบิร์นเบิร์นอ้อย นี่ นี่ไอ้เนี่ย โอ้โหแม่ง นี่ไงเรายิงเข้าไปยังโหดโอ้โหไอ้ที่แม่งเลดโอฟกูแม่งพังเยอะเลย นี่ไงแล้ว นี่ไงหมัดอัปเปอร์คัตเสยเสยเสย เอ้ยอ๋อโดนโดนโดนเฉือน มานี่เออมาดิครับเอ้ยแดกปืนบาซูก้ากูไป หายไปซะอีกโง่ เฮ้ยกูไม่คิดว่าจะโดนมันล่ำซะแล้วเลือดกูก็ใกล้หมดนะฮะ โอเคมีรถมอเตอร์ไซค์มีดาบ เจ๋งแม่งมันเรียกดาบออกมาใช้งานเองได้ เฮ้ยเออฉัน ฉันต้องการตัวเรดโอฟ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งไม่ได้ใช้ไอ้ตัว double jump ว่ะ ว้าวโดด double jump jump ขึ้นไป Nero โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาดิ ฉันต้องการขึ้นไปเก็บของนะฉันต้องการเก็บผลึกสีทองนะ ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ใช้งานอะไรแต่ว่าเราจะจะไอ้จะไปต้องเก็บไม่ทันแล้วล่ะ เอ๊ะ มึงลงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเต้มึงลงไปเลย มาอีกแล้วงั้นเหรอได้ดิครับ มาดิครับมาดิครับ นี่ นี่ไง เอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิครับโอ้โหโอ้โหที่มันร้อนร้อนร้อน นี่ นี่ไง สับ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  ตั้ม โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกิ้งก่านั่นมาด้วย นี่นี่นี่ไงล่ะนี่นี่นี่ไงเราตาย นี่ครับไอ้เหี้ยคาเมเลียน นี่กูแม่งนี่ไงกูโชว์บนโลกกลางอากาศแม่ง เอ้ย เออ เอ้ยเหี้ยเกาะพังไปดิ นี่เสยเสยเสยหมัดเนี่ยชกเข้าไปเสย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 ชกชกซ้ายขวานี่ฮีเป็นไงล่ะโดนเข้าไป <laughs> อย่าคิดมันเก่ากว่าฉันนะ โอ้โหอย่างเฟี้ยว โอ้โหไอ้เหี้ยกูกูแม่งสับสไตล์การต่อสู้แม่งแทบไม่ทัน ไม่กูแม่งไม่ทันละกูแม่งลงมาไกลละ ทางนี้ทางนี้ อ๋อไอ้เหี้ยมีอ่ะ เออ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  เออมาดิ นี่ไงนี่ไงเพลงดาบ เพลงดาบสะท้านสะเทือน จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปโอ้โหมันแจกแจก Red Orb ตัวนี้ ตัวแจก Red Orb นะฮะนี่แหละที่เราต้องการเลยล่ะ เอาลงมาข้างล่างเนี้ย โอ้โหกูนี่กูต้องลงไปอีกอีกอีกแค่ไหนเนี่ยฮะ ฉันมาแล้วอ้อ ยังไงต่อทีนี้โอ้โหมา พวกแม่งมากันไม่หยุดไม่หย่อน ตั้ม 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 นี่ไงโอ้โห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  มาดิครับ นี่ไงเรา นี่นี่อ้อย นี่ไงเราชกเข้าไป นี่ นี่ไงเออเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเข้าไป เออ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  เออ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 ยังสวย เออทุบหัวไป นี่นี่ นี่ไงเรา เออเออ เออเบิ้ลเออกลัวเด็กแว้นเก่าจำไว้ด้วยเป็นไงกูโชว์ใส่หมวกหนึ่งที นี่ไงเรา นี่ อึ๊บอึ๊บนี่เตะเตะเสยเตะเสยโอ้โห ใส่หมวกซะด้วย มึงจะเฟี้ยวไปไหน Dante โอเคมา ได้เวลาลงไปข้างล่างซะแล้ว โอ้โอเคเซมีอะไรให้เก็บบ้างเลดโอฟ ฟันเข้าไป มันจะใส่หมวกเป็นคาวบอยทำห่าเลยเนี่ย โอเคสวย โอ้เรดโอฟชั้น อะไรอะมีใครอะ อะไรวะ ตกใจเวน
Time to screw around.
โอเคแล้วตอนนี้ฉันคงไม่มีเวลามาเล่นแล้วล่ะ ตัดไปใครจะฆ่ากูก็มา โอเค โอเคได้ของ ฝั่งนู้นมี มีเลดโอมไหม โอ้โหมากันอีกแล้วมาดิครับ มาดิครับ นี่นี่ไงเสย เตะเข้าไป มาดิครับอยู่ไหนอะ เอ้ยไม่โดน ไม่โดนเว้ย นี่ไงเชี่ยแม่งมึงเจอดาบมึงเจอ เอ้ยโดนเกี่ยว เอ้ยโดน โอ้โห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 แม่งอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว เอ้ยเกี่ยวเข้าไปหนึ่งที เออเออเออมานี่มานี่มานี่ดิครับมาดิครับ ตึม ตึม ตึมเข้าไป เออเออเออเหอเออเหอเออเหอแหลก นี่ไงแล้วติดหมวกไปหนึ่งทีอ้อ จัดให้ โอเคเตะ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  โอเคได้ดิครับมา อืมโอเคเลดโอปิลสวย นี่แหละที่ต้องการ เอาเฮียมันไม่ตายเว้ย เออ ไอ้เฮียมันหายไปไหนกัน นี่ไงเล่าจิ้มเข้าไปหนึ่งทีนี่มึงเจอดาบสปาด้ากูหน่อย มันไม่อันนี้มันไม่ใช่ดาบดิเบลเลียมมันคือดาบ Dante แล้วนะฮะ ว่า Dante มันเอาแทงตัวเองนะแล้วก็หลอมแล้วก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดาบ โอ้โหดินแดนที่หนาวเนี่ยมันคืออะไรกันฮะ นี่นี่ นี่ไง เออเออคือเออเหอ โอ้โหโอ้โหมานี่เบอร์รถไฟกูว่าเด็กแว้นเก่ามาเลยครับ เออเออ เออมาดิครับ นี่นี่ นี่ชาร์จไปหนึ่งทีเจ็บ เตะถีบเข้าไปเตะถีบ ถีบเข้าไปต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิง นี่ไงหมวก โอเคเออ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 อ๋อ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ไงเรา ฟันฟันเข้าไปนี่ ปึ๊บมานี่ครับ นี่เอาไปยิงยิงเข้าไป เอ้ยมึงไอ้ที่แม่งมึงจะล้มมอเตอร์ไซค์กูหน่อยเป็นไง เออเฮอเออเฮอไปเออเฮอไอ้ที่แม่งจบแล้วที่แม่งเป็นเด็กแว้นเก่าเป็นเด็กแว้นเก่ากูว่าเด็กแว้นเก่านี่ไงโดนหมัดตรงเข้าไป เสยหน้าไปดี โอเค โอ้เฮ้ยทำไม ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอ้เลดโอแม่งสองโอ้แม่งหนาวชิบหาย ไอ้เหี้ยกูอยู่ตัวที่แอล ไอตัวที่แอตแลนติสเหรอ
Onward and downward.
ไป ฉันไปฉัน ไปข้างหน้าแล้วลงไปข้าง
Oh well,
ล่าง
better get to it.
เซนต้องทำแบบนี้ให้ชิน ดีมาก Dante นายชินเร็วฉันก็สบายใจน่ะ โอ้โหมาดูสิว้าว โอ้โหเอ้ยเว้ยเพื่อนไม่ต้องไปเบิ้ลแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้นี่แม่ง วัยรุ่นใจร้อน จริงๆมันก็มันก็อายุอานามเยอะแล้วนะครับเจ้าตัวนั้นไอ้เจ้าตัวไอ้ Dante นะ ไอคลิกอันนี้คืออะไรเนี่ยแปลงร่างเหรอ โอเคระหว่างแปลงร่างก็ โอ้โหมีเงินอยู่แค่สองหมื่นเก้ากูต้องเลือกซื้อไอ้ดีๆแล้ววะ ไอ้ไดรโอ้เจ๋งเจ๋งใช้เลยซื้อเลย นี่ไงทุบอือหือโอเคอันนี้คือปืน มันมีอะไรที่ผมต้องเลือกใช้อีกไหม อ่าชุดแดง อันนี้คืออะไรวะ อ่า ไอ้เหี้ยมันโคตรเจ๋ง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันคือท่าเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันคือท่าอะไรวะ หลังจากใช้ท่า H Change แล้วนะฮะกด X ให้ตรงจังหวะกับที่คุณรับหมวก นะไปเรื่องไหนดูดิ ปุ๊บเอ้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวแต่กูใช้งานยากแน่นอน ถ้าไป โอ้พลังสุดยอดของปีศาจ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อันนี้คือเนี่ย โอเค เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยังยังนะฮะโอ้โหมันโคตรเยอะอีกสองพันคงไม่ได้ซื้ออะไรไปกันต่อเลย โอเคฉันต้องไปซะแล้วล่ะ โอเคโอ๊บ โอเคตรงนี้มันคือทางลงใช่ไหม มันคือทางลงที่ฉันต้องลงไปใช่ไหม มาแล้ว โว้ว ฉันไปอือหือที่นี่ที่ไหนเอ่ย ว้าว
Oh.
โว้ว อ่ะอ่ะอ้าวเฮ้ยหมาไอ้ที่นี่มันหมาป่าภาคสามนี่ว่าตัว ใส่หัวไปเดี๋ยวนี้ คิงเซเบลัสนี่เพียงราชาแห่งโลกปีศาจเท่านั้นที่จะผ่านประตูนี้ไปได้ เจ้าไม่มีสิทธิ์ โว้ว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 
Oh, easy there, fella.
เอ้ยเย็นไว้ไอ้หนูเฮ้ฉันจำลูกหมาตัวไม่เหม็นที่เหมือนแกได้ว่ะ เจ้าลบหลู่ข้าไอ้สิ่งมีชีวิตเหม็นเน่า ผมจำได้ภาคสามมีไอ้ตัวซิเบรัสนี่นะฮะนี่คือคิงซิเบรัสนั่นเอง โว้
Looks like your master's got you on a pretty short leash.
แกเจ้า
Come on, little puppy. I'll take you out for a walk.
มา โอเคมาโอเคมาเลี้ยวเจ้าหมาน้อย
Come on, let's go.
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่นนะ เจ้าอาจจะเคยสู้กับเผ่าข้าในอดีตแต่ข้าคือราชาของเผ่าเซเบรัส โว้ พวกมันอ่อนแอ แต่พวกข้าจะดื่มกินเลือดของเจ้า แล้วเคี้ยวไปถึงกระดูก โอ้โหเฮีย โอ้โหเฮียมันเฮียมันหลุดจากโซ่มันได้ว่ะภาคสามมันหลุดจากโซ่ไม่ได้นะฮะ อ่าโอ้
You're the strongest in the litter.
แกเองก็ ใหญ่สุดในฝูงสินะ
Looks like we're gonna need a bigger leash.
งั้นคุณต้องหาปลอกคอหมา ให้ใหม่ซะแล้วสิเข้ามา เดี๋ยวหมาดิเฮียมึงเดี๋ยวกูเซิงให้อ่ะ โอ้เฮียเดี๋ยวมันพ่นไฟเหรอ มา ไปลุย โว้ ยิงแม่งเลย ยิงเข้าไป เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยมามาดิมาได้ได้ได้โอ้ย นี่นะยิงเข้าไป จงกลัวข้าและเป็นควายของข้าซะ ไอสัตว์ไอ้เชี่ยกูโดนตบกิ้งเลยได้ดีครับฮะ
You're a bit tougher than the rest of your breed.
นี่ นี่ลบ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 โอ้โหแม่งลบไม่ทัน โอ้โหแม่งเอ้ยไปเนี่ยกู กูแม่งไม่มี skill double jump ป่ะ เออมานี่นี่เราเออเออเหอทุบ เออเออนี่นี่เราทุบทุบด้วยรถทุบด้วยรถทุบด้วยรถโดนลบ เออแว้นหัวแว้นเก่า หัวแว้นเก่าเออนี่นี่ไปไปหมุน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  จงรับมือสายขวาของข้าซะชิบหายแล้ว โอ้แม่งแรงแรงแรงไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเก่งจัดโอ้โหแม่งกูแม่งช้าเลยติด slow โว้วไอ้เหี้ยเกือบโดนเกือบโดน โว้วโว้วโว้ว เออมาดิครับมามีหมวดติดหัวซะแล้ว นี่นี่ไงเล่า มึงแม่โจคาริโอออกมาให้กูเดี๋ยวนี้ ไอ้เชี่ยมันมันมันแม่งรักษาน้ำแข็ง แม่งเอ้ยแข็งอยู่ช่วยด้วย เวนเอ้ยมึงบังอาจบังมึงบังอาจมาทำราชาปีศาจอย่างกูได้เหรอเฮ้อเฮ้อ แปลงร่าง เฮ้อเฮ้อแปลงร่างแล้วมา เออเออ เออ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 สับ เออเออนี่กูว่าราชาปีศาจรู้ไปด้วย นี่นี่กูว่าเคยฆ่าฮะกูว่าเคยฆ่าพวกมึงมา ไอ้เหี้ยกูหลบก่อนเลย หลบก่อนเลยโอ้โหโดนว่ะโอ้ยร้อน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 ไอ้เหี้ยมันร้อนจริง
You again?
โอเค นี่นี่ไงเราแดกลงเข้าไปแดกลงเข้าไปนี่แดกลงเครื่องเข้าไปใครจะเผาแกให้เป็นจุล มึงฮะมึงเฮ้อเฮ้อฮะฮะฮะ เออ ไอ้เหี้ยฮะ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 มึงเป็นไรไอ้หมาน้อย นี่ นี่นี่นี่อ้อยโดน มาดิครับ โอเค มา นี่นี่นี่อ้อยโดนว่ะไอ้เหี้ย ติดติดติดหัวไปนี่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 นะนี่นะยังไงยังโหดยังโหดยังโหดโอ้ยโดนตบ ได้ดิครับ นี่นี่นี่ นี่มาดิครับเบโอ้โหที่มัน มาเป็นสายฟ้าโจรรับมือสายฟ้าของข้า โอ้โหไอ้เชี่ยมันโดนว่ะคุณโดนหน่อย ฮ่าจงรีบรถ รถพรานุภาพของสายฟ้าแห่งโลกปีศาจเดินหนีดิรอเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแว่น มาทำเหี้ยแล้วโอ้โหกูเดินหนีกูกูอยู่นี่กูไม่ตายแปลงร่าง นี่แล้วเออ มานี่มานี่ไอหมาหน้าโง่ เออเออเออ เออเบิร์นเบิร์นเบิร์นรถใส่มันดีมาก นี่สับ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 นอนแอ่งแมงไป เออ นี่นี่นี่ เออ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 มานี่เกือบตายมึงล่วงแน่ฮะมึงล่วงแน่ไอหมาน้อย ภาคสามแม่งกูเคยนะข้าจะเผาเจ้าให้เป็นจุนชิบหายแล้วเดินหนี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  อ๋อร้อน เวนเอ้ย เออเออมาดิครับมาดิ มาดิครับมาดิครับฮะภาคสาม ภาคสามกูเคยฆ่าภาคสามกูเคยฆ่ามาทีแล้วแผงล่างมีราชาปีศาจ นี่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 นะเพลงดาบมาดิครับ มาไงล่ะฮะนี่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 ล่วงแน่มึงทีนี้ เออเออเหอโอ้โหล้ำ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 กูว่าล้ำดาบได้ อึดจังอะฮะ นี่ยับยับยิงยิงยิงต่อยเข้าไป เออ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 นี่ละสามัน เดี๋ยวแม่งก็ตายแล้ว แผงล่างเป็นราชาปีศาจเจ้า ไอ้เคียนอนมึงล่วงแน่นี่ไงต่อยไข่ต่อยไข่ตกรับมือสายฟ้าของข้าเป็นไรฮะเป็นมึงเป็นอะไร ได้ดิ นี่ไงเราเอาปืนไปกินลูกเดียวร่วงนะฮะ <laughs> คิงซิลเบลัสไหมล่ะ โดนกูล่ำไปดิบิ๊กเป็นเป็นบิ๊กบอสเหรอ ล่วงไปฮะ เดี๋ยวมันต้องคายไอ้ตัวที่เป็นเหมือนไอ้ตัวทอนฟามาให้เราใช้นะฮะไม่ใช่ทอนฟาเลยเป็นกระบองสามท่อนใช่ไหม ว้าวนี่คืออะไรเนี่ย เหมือนภาคสามเปล่าวะ โอคิงซิลเบลัสนะฮะตัวนี้ มาดูสิ นี่ไงล่ะกูว่าแล้ว ว้าวสิ่งของที่กูเคยใช้ถนัดมือที่สุด อ๋อ ฮะ ย่ะวู้ฮู้ฮู้ฮู้ กูไม่คิดว่าบุลลี โหมึงนี่มันมือนะนะ Dante ผมไม่ต้องหาเลดโอมาอัพมาอัปเกรดท่าให้ให้พวกมึงอีกเนี่ย โอ้โหอีกที่มันมาเปลี่ยนเป็นกระบองไฟได้ด้วย โคตรเฟี้ยว นี่โอ้โหกูไม่คิดว่ามาจากเส้าหลิน โอ้ยังโหดโอ้อุปกรณ์มันเปลี่ยนได้หลายอย่างว่ะ ว้า
Huh. Guess I'm the first one here.
ก็เหมือนฉัน
I like that.
มันคงเหมือนฉันเป็นคนแรกทีนะ แล้วที่ว่าเคยมาที่นี่น่ะ ลงไป จบแล้วอ่ะเอ้าผมจบเร็วมากเลยพานี้ คลาส A นะฮะโอ้ศูนย์แต้ม โอเคครับผมนะสำหรับนะครับ Devil May Cry ไฟ part นี้ก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ PYCSRJ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดหากว่าชอบกันนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ